ท่านนายอำเภอเมืองกาญจนบุรีท่านสมบูรณ์แผนสมบูรณ์พร้อมด้วย ท่านผู้บริหาร ส่วนราชการระดับอำเภอทุกส่วน อำเภอเมืองกาญจนบุรีต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
กราบเรียนท่านอธิศักดิ์อินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พงศ์สุภควานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านธรัตน์เหลืองสะอาดปลัดร่วมงานในวันนี้ทุกท่านกระผมนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์กระผมขออนุญาตแนะนำหัวหน้าส่วนราชการกำนันถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับโดยจะฐาน และสภาพปัญหาโดยสังเขปของเทศบาลเมืองกาญจนบุรีก็จะไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหนึ่งร้อยสิบสองหมู่บ้านนะครับมีเทศบาลเมืองสองแห่งเทศบาลตำบลสี่ ประเด็นปัญหาที่สำคัญที่จะยกให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับทราบนะครับก็คือเที่ยวในพื้นที่ที่เข้ามาในพื้นที่ของอำเภอเมืองกาญจนบุรีแล้วก็บ้างสปกบ้างป่าสงวนป่าไม้อุทยานเขตรักษาพันธุ์อะไรต่างๆทางพุทธศาสนาป่าซึ่งไม่สามารถขออนุญาตได้นะครับส่วนประเด็นการดำเนินการของอำเภอเมืองกาญจนบุรีมามอบในพื้นที่นะครับ และการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมทางโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาในพื้นที่ของอำเภอเมืองกาญจนบุรีซึ่งก็จะได้ใช้หน่วยรับบริจาคโลหิตตามวาระที่กำหนดของกาชาดจังหวัดด้วยนะครับ นะครับ ส่วนสถิติการป้องกันพื้นที่นะครับในของเดือนมกราคมก็จะมีการ
และช่วงเวลานี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่นโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการของนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราช
ท่าน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองนอกนั้นลูกน้องผมเขียนให้นะครับสำนักงานจังหวัด ผมเชื่อว่าทุก ทั้งทั้งทั้งข้าราชการที่ท้องถิ่นเนี่ยท่านก็รู้อยู่แล้วว่าท่านต้องทำอะไรบ้างนะครับในการนะครับแต่วัตถุประสงค์ที่มาในวันนี้ก็คือเพื่อจะได้รู้จักการห่วงของเรานะครับ ท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับชีพนายกชีพนายกนครนี่นักบอลตอนนั้นนะพี่สารพี่ใหญ่ของเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ผมก็ได้คลุกคลีได้มีโอกาสขึ้นที่นี่ด้วยนะครับ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาพบปะนิสัยเหมือนเดิมนะครับก็มีอะไรก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับถ้าอำเภอบางเลนนครปฐมนะครับ ที่นั้นผมก็โชคดีที่เจอท่านสุทธิพงษ์ไสโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แต่ตอนนั้นเกียรติภูมิสวัสดิ์ท่านเป็นจ่าจังหวัดตอนนั้น ท่านก็อ่านเซ็นทะเบียนโรงเรียนเดียวกับท่าน นะครับท่านก็มาหาที่บอกไม่ได้แล้วคุณจะมาเป็นเลขาอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องลงพื้นที่ทำงานนะครับนะครับเป็นป้องกันอำเภอเมือง เป็น
ว่าตลอดที่ผ่านมานั้น พวกเราก็ได้ทำงานในลักษณะของผู้แทน
รายละเอียดส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายนะพอดีให้ผมดูในเรื่อง